สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมต้นไม้ที่สวยนะครับ ที่ร้าน FN garden house นะครับ วันนี้มีไม้ด่างมานะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ร้านพี่ฮอนนะครับ อืมพาเลโซสวยมากครับ ตอนนี้มีเปาะด่างด้วยนะครับ นี่แต่สวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพามาชมราคากันนะครับ พี่ฮอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดครับ
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ
เริ่มต้นแปดสิบบาทครับ
ครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ
ครับ
มาชมกันเลยเริ่มจากตัวนี้เนาะพี่ อันนี้มาใหม่นะครับ
ครับ
เปาะด่างนะครับ ด่าง อันนี้เขาเรียกว่าด่างอะไรครับ
ไม่มั่นใจเหมือนกันผมก็เรียกด่างเฉยๆเนี่ย
ออกส้มๆเขาจะมีด่างแบบเท่าที่เห็นนะด่างเหลืองด่างชมพูด่างส้มๆนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอากระถางละร้อย
ไม่ถูกมาก ถูกมากครับหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อันนี้ทำเองเหรอครับพี่
ใช่ฮะทำเอง
ราคาดีมากนะครับ ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับ ราคาดีมาก เปาะด่างราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ
มีสองกระถางนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
กินไฮบริดครับ ร้อยห้าสิบบาท เป็นฟิโล
หนึ่ง กิโลนะครับ กินคองโกไฮบริดนะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับร้อยร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบ ครับ
ราคาดีมาก แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น
ไวโอลินเนี่ยไวโอลินด่าง
ไวโอลินด่าง ด่างทุกใบ
ก็เอา ใช่ตัวนี้สวย เอา สี่ร้อยห้าสิบแล้วกัน
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างทุกใบเลยนะครับ
ครับ ใช่
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
ก็มันด่างใบเดียวเอาร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท
จะมีสองต้น มีต้นนี้แล้วก็ต้นนี้
อันนี้ก็หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้มันด่างใบนี้
นะครับด่างใบนี้
ครับ
ใบอื่นเขียวนะครับเอาไปลุ้น
ใช่
ประกายดาวด่างน้อยครับ
เอาสามสิบบาท
ครับสามสิบบาทนะครับ
ครับ
สุวรรณภูมิครับ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
ราคาดีงามมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็มาต่อกันที่บุษราครับ
อันนี้ก็เป็นบุตรครับ บุตรหนึ่งพันครับ มันจะมีเขียวสองใบ มีใบนี้ แล้วก็ใบนี้
อันนี้ก็ด่างนะครับ
ด่างฮะด่างหู
มีด่างสวยเลยนะครับอันนี้ก็ด่างนะครับ
ครับ
ใบล่างๆก็ด่างนะครับ
ใช่
หนึ่งพันบาทนะครับ
หนึ่งพันบาท
แล้วก็ตัวนี้ครับ
ก็ต้นนี้เอาร้อย อยากขายร้อยหนึ่งหมดเลยอะฮะต้นละร้อยมันจะมีหลายต้นเนี่ย
อ๋อตัวนี้คือราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับพิงกินเซ็ตใช่ไหมครับ
เป็นกรีนเอ้ยเป็น pink ไอ้ Marble King เนี่ย
ราคาดีมากมาเบิลคิงก็หนึ่งหนึ่งร้อยบาท
เอาเอาร้อยเดียวพอใช่ มันมีหลายต้นอยู่ต้น
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เอาร้อยเดียวเท่ากัน
หนึ่งร้อยบาทอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
เออ ใครเลือกก่อนก็ได้สวยๆไป
นี่นะครับ
อยากขายเท่ากันนะต้นหนึ่งก็ต้นข้างหน้าเล็กกว่าแต่ว่าแต่ว่าชมพูเยอะ
นี่นะครับ
ครับเอาร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทมีทั้งหมดสามต้นใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งสองนะครับแล้วก็
สาม
สามต้นนี้นะครับแล้วก็เป็น
ใช่ สตรอเบอรี่เชคเอาห้าสิบบาท
สตรอเบอรี่เชค ห้าสิบบาท
ข้างกันก็เอาห้าสิบ
ราคาดีมากแล้วด่างสวยๆแบบนี้นะครับ ลายแบบนี้หายากนะครับราคาดีมาก
ครับ
อันนี้คืออะไรเหรอครับทำไมสวยจัง
อันนี้ อันนี้เพิ่งเอามาเป็นแพทริเซียทำเอง ก็เอากระถางละ สองร้อย
อันนี้ที่มันยาวๆนะครับ
ใช่ใช่
เป็นตระกูลอะไรครับตัวนี้
ยาวเป็นเมตรเลย เป็นฟิโล ฟิโลเดนดอนแพทริเซีย
กิโล สวยมาก
ใช่ ใครเก็บตัวใบยาวต้องมี เพราะว่ามันแต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นเหมือน queen เลย queen ของฟิโลอ่ะ king ก็เป็นเอสเอสอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแพทริเซียต่างกันสองร้อย
สองร้อยบาท
มีมีเยอะอยู่อะแต่ว่าเอามาสองกระถาง
มีจำนวนนะครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดไหมครับ
ใช่ ไม่ฮะเป็นแยกหน่อมา
นะครับอีกต้นหนึ่ง สวยนะครับเป็นไม้เขียวที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับน่าสะสมมากๆเลย
ใช่ใช่ ลอง search Google ดูก็ได้ฮะมันจะใบมันจะยาว ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไปแฝนเอาครับมันจะสวย
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
ใบบุญห้าสิบบาท ใบบุญไม่ด่าง
อันนี้ติดแก๊สครับ
พี่เกตก็เอายี่สิบด้วยนะ
อันนี้แหละครับตัวนี้
เป็นอะโลคาเซียเมโล
โลนี้นะครับ
ครับคอมันจะยืดหน่อยเพราะว่ามันเลี้ยงเบียดกับต้นอื่น
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เอาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับแล้วก
ครับ
็ อ่าตัวนี้ครับ
ไอ้วิบอนเวย์ร้อยหนึ่งเป็นไม้วางข้อ
นะครับเป็นใบวางคอนะครับ
ใช่
อัลโบครับ
โบห้าสิบบาท
เดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับห้าสิบบาทราคาดีงามก้านลายนะครับ
ใช่ก้านมันลายแต่ใบมันไม่ไม่ไม่ค่อยด่างอะไรมันด่างแค่ตรงหูนิดเดียว
นะครับ
ครับห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นมังกร
อันนั้นเป็นมังกร มังกรด่างต้นเดิมก็สองร้อย
นะครับ
มันติดด่างนิดเดียว
ด่างตรงไหนแล้วครับ
มันจะด่างตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อนี่นะครับตรงนี้นะครับ สองร้อยบาทครับ แล้วก็กล้ามกุ้ง
อ๋อมีกุ้งด้วยใช่กุ้งเอา
คือด่างสวยนะครับตัวนี้
เอาร้อยห้าสิบแล้วกัน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาดีงามมากนะครับ
ครับ
นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ด่างทุกใบ แล้วก็มีอันกวักด่างกวักด่างสามร้อย
อันนี้ด่างนะครับ เป็นไม้ สูงนะครับสูงประมาณนี้
ใช่
ราคาสามร้อยบาทนะครับ
น่าจะเกินสามสิบเซนได้
แล้วก็ตัวนี้ครับ
ก็เป็น ไอ้มะละกอมินเนี่ยฟิโล
ครับ
หนึ่งร้อยบาท นี่ผมเอาต้นเขียวมาด้วย เดี๋ยวให้เทียบกันว่าเอ๊ะมันมิ้นยังไง
อ๋อนี่นะ
ก็อันนี้
อันนี้ลายมิ้นท์ประมาณนี้นะครับนี่
ใช่ สังเกตดูเดี๋ยวผมเทียบให้ดูก็ได้
นี่นะครับ
ว่ามันแบบเออมันคนละ อ่ะเนี่ย จะเห็นชัดไหม
เห็นอยู่นะครับอันนี้ออกสีเขียวอ่อนๆอันนี้เขียวแก่ๆนะครับนี่นะครับเปรียบเทียบกัน
อ่า ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แล้วก็พาเลโซเอา
พาไรโซลายดีมากนะครับ
เอาห้าสิบบาทเนี่ยต้นเท่านี้
ใหญ่มาก แข็งแรงเกินแข็งแรงนะครับ
ครับรากมันเยอะแล้วต้องเอาไปเปลี่ยนกระถาง
เอาเลื้อยเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้เลย
ใช่
แล้วก็ อออเรนใช่ไหมครับ
ใช่ครับออเรนจ์ปิ้น
นี่นะครับใบใหญ่เลย ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
เอ่อเอาสี่ร้อยห้าสิบเลยนะ
สี่ร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ไซส์ใหญ่
ครับแล้วก็มาที่เขียวหมื่นปีด่าง
ครับ ต้นนี้เอาสองร้อย
สองร้อยบาทไซส์แม่พันธุ์นะครับ
ใช่ไซส์ใหญ่
กระถางไซส์แปดนิ้วเลย
ไซส์แม่พันธุ์เตรียม มีหน่อ เตรียมมีหน่อ แล้วก็เป็นมังกรไซส์ใหญ่ ก็สองพันด่างทุกใบสามใบสามใบหลอด
อันนี้ก็ อันนี้ก็ด่างนะครับนี่นะครับด่างตัวนี้นะครับ นี่ ก็ตัวนี้ก็ด่างใบนี้ก็ด่างแล้วก็หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
หลอดใหม่ลายดีมากนะครับ
ครับ
นะครับใหญ่ๆเลย
ข้างในก็เป็นซูเปอร์บัม
เหมือนมีแต่ใบเรียบอันนี้ใบเรียบเหมือนกันนะครับ
มันไม่เรียบซะทีเดียว เนี่ย
มันดูหยาบๆเนาะตัวนี้
ใช่
อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ
อ่ะเนี่ยเทียบกันมันมันไม่เรียบซะทีเดียว อ่ะเนี่ย
อันนี้เรียบอันนี้เรียบกว่า
อันนี้เรียบแน่นอน ก็เอาเท่ากันนะกระถางละพันรวมส่ง
หนึ่งพันบาทรวมส่งนะครับ
ใช่อะ ไอตัวนี้สวยหน่อยมันเรียบ
อันนี้ก็สวยนะสวยคนละแบบนะครับอันนี้ไซส์ใหญ่ๆเลยนี่นะครับ
ใช่ ครับ
หนึ่งพันบาทรวมส่ง แล้วก็ตอนนั้นส่งไหมครับสีเขียว
ส่งได้ฮะ ก็เอา สี่ร้อยรวมส่งเงิน
สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ
ฟิโลมะละกอเขียว
ไซส์ใหญ่ฟอร์มสวยนะครับ
ครับ ค่าส่งน่าก็จะเป็นร้อยแล้วแหละ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันใหญ่เนาะพี่
ใช่ ต้องส่งกล่อง ใหญ่ไปเลย สี่ร้อยรวมส่ง
ครับผม แล้วก็มีตุ๊กตาด้วยวันนี้
ครับ
อู้วันนี้มีลาบูบูใช่ไหมครับไซส์ใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่มาเลย
ใช่ ก็ใครสนใจก็ทักมา
ลาบูบูตัวใหญ่น่ารักมากครับ
มันมีหลายอย่าง
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะครับ ผมรู้จักชื่อ
อะไรนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็ขายเบบี้ที ลาบูบู
สองร้อยห้าสิบ
ซาริโอ
อันนี้ลาบูบูตัวเล็กแปดร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็มีหลายราคานะครับ
ครับมีหลายแบบหลายอย่างทักมาได้
ใครตามหาตัวไหนอยู่ก็สามารถสอบถามได้นะครับ
ครับผม
มีทั้งต้นไม้แล้วก็ตุ๊กตานะครับ
ครับ
นี่ก็ขอบคุณพี่ฮอนมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ